ปัญหาบ้านเมืองทุกวันนี้ต้องบอกว่าวุ่นวายกันจริงๆโดยเฉพาะสถานการณ์ทางการเมืองนั้นแม้ว่าหลายฝ่ายพยายามที่จะเสนอทางออกแต่ดูเหมือนว่าทุกครั้งที่บอกออกมาก็มักจะเป็นทางตันครับตรงนี้หรือไม่เลยทำให้ฝ่ายที่เขามีความคิดที่สร้างสรรค์เกิดไอเดียใหม่ๆพยายามทำแอปขึ้นมาครับเป็นแอปแนวจิ้นหรือทำให้เกิดมโนครับเลยล่าสุดก็คือมีแอปยิ่งลักษณ์ปะทะสุเทพครับซึ่งแอปตัวนี้ก็เป็นการล้อเลียนแบบกวนๆเป็นการ์ตูนเกมนี้ถือได้ว่าจะชวนให้พวกบรรดาคอการเมืองหรือคนที่ไม่สนใจการเมืองนั้นคงจะต้องมาจดจำว่าคุณสุเทพหน้าตาเป็นอย่างไรคุณยิ่งลักษณ์เป็นอย่างไรและจับคู่ทั้งคู่นั้นมาให้พบกันแล้วจะเกิดรูปหัวใจขึ้นมาครับ เกมนี้ไม่ใช่เพียงแค่ว่าฝั่งที่ชอบคุณสุเทพหรือคุณยิ่งลักษณ์จะจดจำพฤติกรรมหรือจดจำรูปลักษณ์ใบหน้าของคนที่คุณชอบเท่านั้นนะครับแม้แต่คนที่ไม่ชอบหน้ากันก็จำเป็นจะต้องจดจำเอกลักษณ์ของอีกฝ่ายหนึ่งให้ได้ครับ กติกาของเกมก็เหมือนจะง่ายแต่ก็ไม่ง่ายครับเพราะว่าคุณจะต้องจดจำใบหน้าอย่างเช่นคุณยิ่งลักษณ์จะต้องจับคู่กับคุณสุเทพเพราะเป็นคนละฝ่ายคนละฝั่งกันนอกจากนี้ยังต้องจดจำสีให้มีสีเดียวกันลวดลายเดียวกันบนข้อจำกัดของเรื่องเวลาที่ลดลงเรื่อยๆครับเช่นเดียวกันกับปัญหาบ้านเมืองทุกวันนี้ครับก็มีเงื่อนไขของเวลาเข้ามาเกี่ยวพันเช่นกันเพราะยิ่งถ้าการปรองดองหรือความสามัคคีเกิดขึ้นช้าเท่าไหร่ความเสียหายของประเทศชาติก็จะเพิ่มขึ้นเท่านั้นครับ